โบนัสหน่อยครับขอโบนัสหน่อยคนทำงานมาเหนื่อยยากขอโบนัสหน่อยครับ อยากได้โบนัสเหลือเกิน เอาเท่าไหร่ครับโบนัสโอ้ยเฮียเฮ้ยสัตว์รวยตายเลยบริษัทให้22 บาทแหละ
ทิปซ่า
เฮียทำงานแทบตายใส่ตัวแทบขาดมึงให้22 บาทโบนัส ไอ้เฮียเฮ้ยแม่งไอ้สัตว์แม่งอยู่ตรงนี้เลย เอ็ด เอ็ดเอ็ดเอ็ด เอ็ดเอ็ด
เศร้า
เออ เศร้าเฮียอะไร
เศร้า ศพใครวะพี่โยบอกว่า อ้าว
โอ้ยอะไร
อ้าวศพใครอะ
แต่ฟิวป่ะ
อ้าว
แต่ฟิวหายไปไหน
เสียใจ เสียใจ ศพใคร อยู่ ศพพี่โย
มัน4 โมงแล้ว
อ๋อ ต้องทิ้งแล้วต้องทิ้งแล้วต้องไปแล้ว
ไอ้ผู้พนักงานไปในเรื่องไม่ทำโอทีมันโดนไล่ออก
เสียใจ เสียใจ
ไอ้เหี้ยเศร้าเหี้ยอะไร
ใจตายครับเป็นอะไรตายครับ
แต่เอ้ยกูก็ไว้ใจคนอยู่ยามไอ้เหี้ยคนอยู่ยามต้องปิดป้อมให้กูแน่นอนแต่ได้แม่งหลุดไอ้สัส
พี่ ไปแล้วน่ะ
มันสอยกูตัวปิวเลยจากชั้น2ลงมาชั้น1ไอ้เหี้ย
<laughs> ป้อมปืนอย่างเยอะ
โดนแล้วจังเลยโดนแน่นอนไอ้เหี้ย โดนแน่มึงโดน
โอเค
เสียงเปิดช่องแอร์ปุ๊บพับปุ๊บพับเลย
พี่โอพ่วงมาปะ
เอามาให้มันแทะเล่นเนี่ย นั่นไงให้มันแทะเล่นถอยถอยถอย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เหี้ย ทางไหนอะ ตีเปล่าตีเปล่า
เฮ้ยฟิวมีพวก ฟิวมีพวกฟิวมี
ตีเปล่า
ตีไม่ได้ตีไม่ได้คอยเฮดมันตีไม่ได้
พวก
เอาเหรอ แล้วทางไหนทางออกอะ
เดินมาเดินมาเดินมา
แยบแม่งสักทีกันมั้ง เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครฮัลโหลใครอ๋อ
เดินมาเดินมา
ทางไหนวะ ทางไหน
ค่ะ
อ้าวชิบหายมีคนหลง
มองไว้มองไว้ก่อนมองไว้นะถอยมาถอยมาทางขวาทางขวา
อ๋อถ้ามองไว้มันจะไม่นี่เหรอ
มันจะมาขยับถอยมาถอยมาทางขวาเร็วเร็วถอยมา
อันแน่ตาเอ๋
ถอยมา
พี่ฟิวถอย
ไอ้ฟิวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนเลยสัส
พี่ฟิวพี่ฟิวถอยมาพี่ฟิวถอยมาพี่ฟิวถอยมา
ทางนี้ค่ะ
ตาเอ๋
ทางนี้
ฟิว
พี่ฟิวถอยมาอย่าเล่นอย่าเล่นอย่า
ครับ
ทางนี้ค่ะ
เล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
ไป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 เร็ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไปเร็วเร็วเร็ว
ทางออก
ทางไหนทางไหนทางไหน
ไปนู่น
นี้ทางนี้ค่ะทางนี้
ตามเขามามานี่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 
มัน
เปิด
เดินมา
บอก
ไฟต้องเปิดไฟบอก
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยมองอยู่มองอยู่เดินมา
ทำไมอ่ะทำไมมันเล่นไม่ได้อ่ะ
มันมองไว้นะมอนมองไว้ก่อนมองไว้ก่อนมองไว้ก่อนสอง
ทางไหน เออเออ
เฮ้ยมีสองตัว
ตัวสองตัว อันนี้สองตัวมอน
ไอ้เหี้ย
เยอะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
ถอยอยู่ถอยอยู่
ถอยเฉียงออกมาทางขวานิดนึง
ขวา
มอนถอยตรงมามอน
เออ
ถอยตรงมาถอยตรงมา เบี่ยงขวามอนถอยมาเลยหันมาเลยหันมาเลยมองอยู่ มอนหันแล้วเดินตามเข้าไปเลย
อืม อ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอดูก่อน เขาปิดประตูเหรอ
อ่ะอ่ะ อ่ะทุกคนทุกคนไปทุกคน
ไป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  ไปเลยไปถอยดิเอามาลงไปทำไมขึ้นมา
เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยตลกตัวเองว่ะตอนเนี้ยออกเลยนะ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ตูมันจะมาปะ
ปิดมันจะกันได้จังหวะหนึ่ง
อ๋อโอเคใจหมด
มันจะมีเวลาเปิดประตูอยู่มันเปิดได้
หมาปะน่ะ
มีหมาอะไรอีก
หมาไหนหมาเลงอะดิ ไม่เอาพวกไปดีกว่าจะ สละยาน
ให้หนูอยู่ยานไหม
เฮ้ยอยู่ทำไมขี้กลัว ขี้กลัวเฮ้ยเด็กขี้กลัวอยู่ยานมีเด็กขี้กลัวอยากอยู่ยานโอ้ย
ไอ้ยรอด้วย
เจสอนแล้วเกินพนักงานเจสอนต้องโดนไล่ออก ทางตัน เฮ้ย โดน แมงมุมขยุมหัวใจ อยู่ทางซ้ายสปอนแล้วแมงมุมมาสปอนแมงมุมสปอน ใครอยู่ฝั่งโดนใครดูพวก
กูเองกูเนี่ยมีพวกผมบวก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนแมงมุมมันวิ่งไปทางขวามันอยู่ทางไอ้เนี่ยใหญ่อะทางขวา
มันมาหากูแล้วมันอยู่นี่
ขวดอะขวดอะขวดมีคนถือขวดอยู่
เออกูถือขวดทำอะไรอ่ะ
เอาขวดมาเอาขวดมา ขวดมาทิ้งทิ้งทิ้งกดจีกดจี
ไอ้เหี้ยมาเต็มเลยทีนี้
จีทิ้งก่อน
ทิ้งแล้ว
ตีมัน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 เออมันตายแล้วมันตายแล้ว ใจเย็นใจเย็นเพื่อนสองทีมันก็ตายแล้วจะซ้ำอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูจังหวะ มึงอยู่ไหนวะ
มันนี่มันเข้ามาในนี้เนี่ย
ไปถ้ามันยังไม่ตีเราปล่อยมันไปก่อนนะตีใหญ่มันทิ้งก่อน
เฮ้ย
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมพร้อมพร้อม ตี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 มาบุ้มมาใช่ตีบุ้มตีบุ้มเออตีตี
ตีใครอ่ะกูตีใครไม่โดนตอนเนี้ย
ตีตีตีเลยตีตีทีนึงตีตีตีเออตี ตีมันตีมันตีตีเร็วตี ตี <laughs> กูตายพอแล้วพอแล้วเพื่อน
อันนี้ใครอ่ะ
เดี๋ยว ได้ยินเสียงเดินฮับฮับ กูตายแล้ว
อืม
ฮับฮับฮับ
Hmm.
ฮับมาฮับมาฟิวฟิวเดี๋ยว ใส่แม่งเลย เพื่อบริษัท อยู่ไหนวะอยู่ไหน มึงจะเอาเลยเหรอ เอาแล้วก็ตาม
เอาเลย
แล้วก็ตาม
กูขอไฟหน่อยกูมืด มาแล้ว
ไอ้
กูตก
<laughs> ตายคู่
เหี้ยกูตก
ยังไม่ทันสตันเลยเพื่อนปลาแฟดออกเสร็จปุ๊บโดนแง้มเรียบร้อยอร่อยเลย
บอลกลับไปซะ
หลงโดนแล้วออกแน่เด็กหลง
เหี้ยเสียดายของในตัวเต็มเลยไอ้เหี้ยเสือกตกเหี้ยถ้าไม่ตกเมื่อกี้ได้ใส่เลยเมื่อกี้สาดหลบไปทีนึง
กี่มันติดแฟดอยู่แล้วมั้งสตันโดนงับก่อนเฮ้ยโดนไล่ออก
บ้านไอ้เหี้ยเสริมศพกูด้วยนะ
ไปคุยกับผู้จัดการแน่นอนหยุดทรงแล้วผู้จัดการเรียกตัว ไปเลยไปเลย
ใคร
ไปเลยขายได้เท่าไหร่
ณเวลานี้แยกไม่ทันแล้วไม่ต้องแยกแล้วณเวลานี้
ไปไปไป
เอาเฮ้ยมันใส่ไม่ได้อ่ะ
ขายนะครับขายนะครับขายนะครับขายหน่อย
ใส่
ขายหน่อย
เอ้ย
ขายหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยมันใส่ไม่ได้อ่ะ
การผู้จัดการ เต็มแล้วเต็มแล้วใส่ไม่ได้ก็เต็มแล้ว
เต็มเต็ม กับพวกวอลล่ะพี่โยพวกวอลพวกปืน
ขาย ว่ากูต้องขายวอย
โอ้ เอ้ยขายศพขายศพเพื่อน
ไป คุยกับผู้จัดการ คุยกับผู้จัดการเลย
5 บาท ถึงไหม เฮ้ยเฮ้ยมีคนซัดกู
เออ เออ ฮือ เออ
มีคนซัดกู
เออ เออ เฮ้ยไปคุยกับผู้จัดการ ไป คุยกับผู้จัดการ คุยกับผู้จัดการเร็วคุยกับผู้จัดการ ผู้จัดการโอ้ยขาดอีกเยอะเลยผู้จัดการครับไม่ไหวแล้วผมเหนื่อย ไม่มีกำลังใจทำงานแล้วครับ เอ้ยเร็วเร็ว
ฆ่าตัวตาย
เร็ว เหนื่อยแล้วไม่ได้โควต้า
เออไม่ลองขายทุกอย่างด้วยเผื่อรอด
ท้อแท้เหลือเกิน
ขายบันไดไงมีบันไดอยู่ใช่ปะเนี่ย
ของบริษัทมันไม่รับซื้อของเก่า
โอ้โหแย่ว่ะซื้อก็แพง
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เอาโดนแล้วออก
เฮ้ยเอา
ล่าโดนไล่
โดนออกแล้ว เอ้ถือวอลไว้ก่อน ถือวอลไว้เวลาหลงในอวกาศจะได้คุยกันได้ถือวอลฮัลโหล
เออต้องมีไฟอ่ะ
ถือวอยเหี้ยพะโล
เละเทะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ใครครับใครครับได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินจับ
พี่ฟิวจะเที่ยงคืนแล้วไปนอนได้แล้วค่ะ
ไปก่อนนะวัยรุ่น วัยรุ่นพันล้านทั้งหลาย
ร้อยพนักงานยังโดนแล้วออก
วันหลังเดี๋ยวฉันมาใหม่ใช่พนักงานโดนไล่ออกแล้ว
ไปนอนค่ะ
พนักงานโดนเจ้าของบริษัทไล่ออก
อันนี้พึ่งนี่หว่ารังพึ่ง
คนอยากเล่นรังผึ้งเหรอ
ไม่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 ไหวไม่ไหว เจ็บ โอ๊ย เจ็บ โอ๊ยเจ็บ เจ็บ
ตายซะ อี ต้องตายสักอันละวะ
ไอ้ อย่าเพิ่งเอามา
พ่อมึงดิแต่ท่าน กลับเลยไป กด อยู่ยานหมดยัง
ไอ้ รังผึ้งอ่ะรังผึ้งอ่ะ
มันอยู่ท้ายยาน
รังผึ้งอ่ะ
อยู่ข้างล่างอะดิเมื่อกี้จะวางไว้ ไททันไม่เจอ เพื่อนยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
โอ้นะเออใช่รอแป๊บรอแป๊บ
มาดูเลยไปเร็ว
เอือ
กดเลย ไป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 
ไอ้ โดนดัน รังผึ้งอ่ะรังผึ้งอ่ะ
ไปไป
เออ
โอ้ยจะเอารังผึ้งขึ้นแม่ง
เสียดาย
ไอ้ท่านมันมาก่อน
เอะตัวบะเอฟอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเพื่อรถ เออ เซิร์ฟเวอร์
ข้างล่างมี air horn เดี๋ยวนะ
เสียงอะไรอ่ะ
นั่นไง
เออไปแล้วโว้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง ไปเลยไปเลยไปเลย
เงียบอ่ะ
ไปไป ยังยังยัง
เฮ้ยยังอยู่ <laughs>
มาเลยมากดตีน ไปไหนแล้ววะ
เราสามารถสแกนติดมอนได้ปะ
สแกนได้มันอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้มันวิ่งอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว
กลับม่อน
อ่าฮะ
กลับเลย
กลับละ
Hello there.
เพื่อนเก่าเก่าอีกแล้วจะเหลือสปอนเมื่อกี้เลย
แล้ว อ้าว มีเหรอ <laughs> จะกลับยานแล้วว่าจะไปเอาของแล้วหน่อย เลยอ่ะเปล่า
อันนี้ก็เกินงบแล้ว
หรือจะเข้าไปเสี่ยงดวง
เดี๋ยววิ่งหารังผึ้ง
อ่านะ
ต้องเอาไว้แถวหน้ายาน
ยังเหลืออยู่เวลาอยู่ใช่ปะเออวิโอไปด้วย
ไม่ต้อง
นะ
ไม่มี เลย
ทุกด่านมันจะมีรังผึ้งเหรอ
จะสุ่ม ไอ้น เฮีย โอ้โหมอน
มาแล้วครับ
เอ้ย
ไม่เจอหลังพึ่งโยเจอวะ
เจอแต่หมา
<laughs> งั้นก็ไปเถอะ ครบทีมยัง
ไปเลยไปเลย
เลยเหรอ เดี๋ยวโร
เกือบโดนแง่เมาส์ไม่ใช่เกือบโดนไปคนหนึ่งว่ะชิบหายละ
โอ้
โดนไปหนึ่งแง่ม
อ๋อที่มันเมื่อกี้ที่มันกระโดดขึ้นยานน่ะเหรอโดนเพื่อนเหรอ
ใช่ มันสไลด์ว่ะ
เหี้ยโคตรแย่
ไป แหกปากอ้าปากใส่กูจะ แฟด เด็กเหี้ย
<laughs> พี่โยพี่โยระวังระวังนายานนายานระวัง
เด็กเหี้ย
ไปไงเอ้ยให้เรียกเพื่อนเข้าเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเข้ายานเรียกเพื่อนเข้ายานบอกไอ้นี่เพื่อน
ใครอยู่ข้างใน
กดเรียกเข้ายานหน่อยครับกดเรียกเข้ายานหน่อย <laughs>
มันก็ขึ้นมาในยานแล้วกดออกยานไปเลย ไอ้บอลโดดขึ้นมาไอ้บอลไอ้บอล
เก็บ
อะไร อ้าไม่ทันแล้ว
เอ้ยตายไปซะโดนไล่ออกจากบริษัทไปซะ เด็กมันทำไม่ได้เรื่องเลยขึ้นยานยังไม่ได้โอ้โห
เฮ้ย ผมว่าผิดคนขอโทษนะ
จม สมควรแล้วคนอย่างเงี้ยสมควรแล้ว
ฉัน ไอ้เหี้ยบอกพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าโดดเลยใช่ไหมแต่ยานแม่งออกแล้วน่ะ
ว่าผิดคน
<laughs> โดดเลยอะไรเลย
บอกว่าให้โดดขึ้นมาในยานก่อนแล้วก็กดออกยานเลยไปยืนทำเท่อยู่นั่นแหละ แล้วก็ตาย
<laughs> ทำไมไม่ทำไมไม่กดวาร์ปแล้ว กดวาร์ปเข้า
ว่าบั๊กหรือเปล่า
ผมกดผิดคน
ยาน
ไม่ผิดคนมันบั๊กเนี่ยมีคนว้าปะเนี่ยไม่มี
อ๋อ เออชื่อใครอ่ะ วังเหรอ ลีลี
ยืนนะมีคนบั๊กไหมล่ะ มี มันบั๊ก
ไอ้
วาร์ปไม่ได้
เหี้ย เอ้ยลองขยับที่วาร์ปดิ ได้ปะวาง ขยับนิดนึงเออลองกดใหม่ <laughs> กดใหม่กดใหม่ เรียบร้อย <laughs> เอ้ยแต่เมื่อกี้พี่โยวาร์ปได้ไหมหรอ
วาร์ปที่ไหนกูโดดขึ้นยานเอาเนี่ยวาร์ปได้
เออ
แล้ว
เออเอา เพื่อนเราคนเดียวอ่ะ <laughs> เพื่อน
สลับชื่อไล่ทีละคนดูต้องมีคนไม่ได้กลับบ้านแน่นอนแล้ว
เพื่อน
มีแล้วหนึ่งคน
ใครวะเออ
มีแล้วสองคนไม่ได้กลับบ้าน
อะไร ตัวตึงด้วยนะตึงเปี้ย
ชิบหายแล้ว
อันนี้มายังอ่ะเรื่อง อะไรอ่ะเอาเงินมาเอาเงินมา ปืนเหรอ
ไปเลเซอร์ค่ะ
ฮัลโหล bro สวัสดีครับ
ทางนั้นน่าจะตามหมดแล้ว
นี่เสียงฟันกระทบกัน
เออ
ไปเลยไปเลยมองไว้อยู่
เร็ว
ไปสำรวจของ
มีของอีกไหมคะ
ไหน
เอ้ยไปเปิดทำไม
โอ้เรียบร้อย
ก็บอกอยู่ว่ามองไว้อยู่
ลา
เดี๋ยวไปหาของเดี๋ยวดูให้
ขออนุญาตเปิดประตู
เฮีย โอเคโอเคเอ้ยฉันจ้องอยู่
มีตารางนะคะระวังด้วยตารางทางขวา
ไอ้มันขยับมันขยับมันขยับได้ยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสลามสลามหน้าประตูพี่โย
สลาม สลามกับคอยเฮดอยู่ด้วยกัน
ใช่อยู่ด้วยกันขบมือกันเลย เหี้ยทางออกอยู่ไหนวะ
ตรงถอยหลังตรงมาค่ะ
เหี้ยเหี้ยสลามพี่โยรีบมารีบมาสลาม เอาทางออกอยู่นะ
ตรงนี้ ขวาฮะ
อันนี้มาดูอยู่ดูอยู่โอเคพี่โยอยู่ไหน
ยังไม่มาเลย
เชียรูเล็ตแล้ว เอาเบ็ดแล้วมาเสี่ยงชีวิต เจอทางหนีไฟก็โชคดีแต่ถ้าไม่เจอก็ตายอยู่ข้างในต้องเสี่ยงสักครั้งสิวะ ชิบหาย อืม ฮันแน่ฮันแน่เฮีย เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน เหนื่อยแล้วว่ะเดี๋ยวผิดซอย ชิบหายแล้วกูกุญแจหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
อะไร
ใครเล่นไฟ
จะไปเสี่ยงโชคอะเสี่ยงโชค
โยใครเสียงใครเล่นไฟ อะไรนะ
เสี่ยงโชคเกือบไม่รอดได้มา2ชิ้นหนึ่ง
เออเจอไอ้สปริงคอยาวอะ
กระตัวนั่นแหละตั้งแต่เจอมันตอนแรกมันตามยันไปสุดทางตรงนู้นข้างในปิดประตู ไอ้ปิดประตูใส่มัน3รอบมันก็ตามมาอยู่ดีมันเปิดประตูได้
เจอเจอสลามป่ะ
2ตัว
โคตรเจ๋
อีกตัวหนึ่งต้องเหยียบอะเลือดลดไปครึ่งหนึ่งไงว่าต้องเหยียบตัวหนึ่ง
แม่ง สลามเหยียบได้เหรอ
มันเหยียบได้ทีเดียวไงเกือบตุย
สลามนี่ใช้พวกตักเข้าถังไม่ได้เหรอ <laughs> เก็บไปขาย